สวัสดีครับ อยากจะขอนำเสนอพรีวิวหลักสูตร การให้ข้อมูลป้อนกลับผลการปฏิบัติงาน Performance Feedback ครับ ผลการปฏิบัติงานก็เกิดจากหัวข้อการที่เรามีเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีแนวทางการบริหารเพื่อจะทำให้ทีมงานบรรลุความสำเร็จบนเป้าหมายนั้นๆนะครับ โดยหลักการการบริหารนี้เราเรียกว่าเป็น Performance Management แน่นอนครับ การมี Performance Management ก็จะทำให้ทีมงานพร้อมที่จะปฏิบัติงานนะครับ กระบวนการบริหารผลการปฏิบัติงาน Performance Management นี้จะมีตั้งแต่เริ่มต้นด้วยการที่เราตั้งเป้าหมาย วางแผนการทำงาน แล้วก็มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน พร้อมกับการให้ข้อมูลป้อนกลับระหว่างการประเมินครับ งั้นจุดนี้หากเรานำมาเชื่อมโยงกัน ก็จะทำให้การบริหารผลการปฏิบัติงานประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ อาจจะเริ่มต้นด้วยการที่เราตั้งเป็นการบริหารตามวัตถุประสงค์ Management by Objective ครับ เอ็ม บี โอ เป็นเรื่องของการกำหนดจุดประสงค์กว้างๆครับ พร้อมแนวทางที่จะไปปฏิบัติ ตรงแนวทางนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนมากนัก เพราะเป็นเชิงของการกำหนดวัตถุประสงค์ และต้องการให้เกิดผลลัพธ์อะไรในอนาคตนะครับ ตรงวัตถุประสงค์ตัวนี้เราเป็นเรื่องของ Top Down ครับ เป็นเชิงของ Policy เป็นเชิงของการที่กำหนดแนวทางให้สอดคล้องกับ Vision Mission และ Strategic Goal ขององค์กรครับ ดังนั้นหากเรามีหน่วยวัดความสำเร็จดัชนีชี้วัดครับ Key Performance Index หรือ เค พี ไอ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราเห็น status หรือเป็นหน่วยเช็คว่าตอนนี้ผลการปฏิบัติงานนั้นอยู่จุดไหนและเมื่อเทียบกับเป้าหมายนะครับ ตัว เค พี ไอ เป็นหน่วยวัดความสำเร็จในเชิงบวก เพื่อทำให้เราสามารถเช็คสถานการณ์ของการทำงานได้อย่างรวดเร็ว และปรับเปลี่ยนแผนงานได้ ตรงปรับเปลี่ยนแผนงานนี้นะครับ เราอาจจะต้องใช้กระบวนการ Coaching and Feedback ครับ งั้นวันนี้จะลงเรื่องของการให้ Feedback ครับ การให้ Feedback นั้นเป็นการที่จะช่วยเหลือให้ทีมงานได้มีการปรับปรุง ปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็พร้อมบรรลุเป้าหมายได้ งั้นก็จะมีการให้ feedback ที่ควรทำเป็น do ครับ คือการให้ feedback ในเชิงของผลลัพธ์ผลงานหลีกเลี่ยงการไปที่ตัวบุคคลครับ การให้ feedback เพื่อทำให้เขาได้เห็นตัวเอง และพร้อมปรับเปลี่ยนตัวเองครับ ส่วน don't ก็เป็นการให้ feedback ที่เราควรระวังหรือควรหลีกเลี่ยงครับ เช่น อย่าไปตำหนิถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและระบุเป็นความผิดครับ อย่าไปพูดถึงเรื่องความผิดพลาดในอดีตในขณะที่เราให้ feedback ครับ นะครับ และระหว่างการให้ feedback ก็จะมีระดับของความเข้มของการให้ feedback ครับ ก่อนที่เราจะรีบแนะนำเป็น positive suggestion นั้น เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการ acknowledge ครับ ยอมรับในสิ่งที่เขาทำ ชื่นชมเขาในด้านดีๆครับ หรือนำเสนอแนวคิดของเราเพื่อเป็นทางเลือกให้กับเขา อาจจะใช้คำถามของ coaching เป็นการ clearing question ครับ และหรือเป็นการ feed forward คืออยากให้ลองทำแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ หากเราผสมผสานการบริหารผลการปฏิบัติงาน พร้อมกับจังหวะของการให้ feedback อย่างสม่ำเสมอ เราก็จะทำให้ทีมงานพร้อมที่จะปฏิบัติงานแล้วสอดคล้องกับผลลัพธ์ที่ต้องการได้ รูปแบบของการให้ feedback ก็อาจจะเป็นเชิงของการให้ feedback ในเชิงของ Objective ในเชิงของเป้าหมาย และหรือในการให้ feedback ณจุดทำงานครับ ในเชิงของเป้าหมายเราจะค้นหา gap ครับ ปัจจัยอะไรบ้างที่มีผล เราก็ให้ feedback พร้อมกับนำเสนอหรือให้แนวคิดเป็นทางเลือกครับ แต่ถ้าเป็นเชิงของการให้ feedback ณจุดปฏิบัติงานเราเรียกว่า Sandwich Feedback ครับ Sandwich Feedback นั้นเป็นเรื่องของการที่เราชื่นชมความตั้งใจ และก็ให้ประเด็นว่าเกิดอะไรบ้างที่เราอยากให้เขามีการปรับเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานวิธีการและหรือพฤติกรรม ซึ่งตัวเขาเองเป็นผู้ที่รับรู้โดยมีข้อมูลและเหตุผลจากเรา สุดท้ายครับก็อย่าลืมว่าชมเขาครับ ให้กำลังใจเขาครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่หลายคนก็อาจจะไม่คุ้นเคย อาจจะเกิดความกังวล และก็กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีงั้น Sandwich Feedback ณจุดทำงานก็เป็นสิ่งที่หัวหน้างานผู้จัดการและผู้บริหารสามารถใช้อย่างต่อเนื่อง และเป็นสไตล์ของท่านครับ หากท่านผสมผสานการบริหารผลการปฏิบัติงาน พร้อมกับการให้ feedback และใช้คำถามชวนคิดในระหว่างทางไปด้วย ก็จะทำให้ performance feedback บรรลุความสำเร็จตามที่ท่านต้องการครับ ขอบคุณมากครับ